สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AVP Motors ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์ เชิงพาณิชย์ รถบรรทุกรถหัวลาก และเทคโนโลยียานยนต์ จากทั่วโลกวันนี้ช่อง AVP Motors จะพาทุกคนมารู้จักกับรถบรรทุกหัวลาก และรถบรรทุกงานหนัก ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ รวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือ FAW J หก P รถบรรทุกระดับตำนานจากแบรนด์ FAW หรือ First Automobile Works จากประเทศจีน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแกร่งความทนทานเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความคุ้มค่าในการใช้งานเชิงพาณิชย์วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด นิยตครบทุกมิติตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกห้องโดยสารเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังช่วงล่างระบบความปลอดภัย เทคโนโลยีการขับขี่ความสะดวกสบายการใช้งานจริง การดูแลรักษาไปจนถึงความเหมาะสมกับงานขนส่งประเภทต่างๆ แบบสคริปต์ยาวฟังต่อเนื่องเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่กำลังหาข้อมูลซื้อรถ และผู้ที่ชื่นชอบรถบรรทุกตัวจริง FAW J หก P เป็นรถบรรทุกที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานหนัก โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งทางไกลงานบรรทุกน้ำหนักมากงานโลจิสติกส์งานเหมืองงานก่อสร้าง หรือการลากจูงตู้คอนเทนเนอร์ระยะไกลจุดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงแบบรถบรรทุกสายอึดกับความทันสมัยของเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ทำงานได้สบายปลอดภัยและประหยัดต้นทุนในระยะยาว เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอก FAW J หก P มาในดีไซน์ที่ดูบึกบึนแข็งแรงแต่แฝงด้วยความทันสมัย ตัวห้องโดยสารมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ FAW เด่นชัดสื่อถึงความน่าเชื่อถือของแบรนด์ระดับประเทศจีนไฟหน้าถูกออกแบบ ให้มีความคมชัด ให้แสงสว่างสูงเหมาะสำหรับการขับขี่กลางคืนหรือใน สภาพอากาศที่ทัศนวิสัยไม่ดีกันชนหน้าถูกเสริมความแข็งแรงรองรับการใช้งานหนัก และช่วยปกป้องตัวรถจากแรงกระแทกเล็กน้อยในการใช้งานจริง ตัวห้องโดยสารของ FAW J หก P มีให้เลือกหลายรูปแบบ ทั้งแบบหลังคามาตรฐาน และหลังคาสูงสำหรับงานทางไกลหลังคาสูง จะช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ภายในทำให้คนขับสามารถพักผ่อนได้สะดวกมากขึ้นภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางโปร่ง ไม่อึดอัดเบาะนั่งคนขับเป็นแบบถุงลมสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง ช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกลเบาะมีความนุ่มรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการทำงานวันละหลายชั่วโมง พวงมาลัยของ FAW J หก P เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงระบบโทรศัพท์หรือระบบควบคุมการทำงานบางส่วน ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบายหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบผสมผสานระหว่างอนาล็อก และดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์อัตรา การใช้เชื้อเพลิงระยะทางสถานะระบบต่างๆ และสัญญาณเตือนที่จำเป็น ในส่วนของเครื่องยนต์ FAW J หก พี ถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ถูกออกแบบมาให้มีแรงม้าสูงแรงบิดจัดจ้านรองรับงานบรรทุกหนัก และการวิ่งทางไกลได้อย่างสบายเครื่องยนต์ของ FAW J หก พี มีหลายสเปคขึ้นอยู่กับตลาดและการใช้งานตั้งแต่ระดับประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ไปจนถึงมากกว่า สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าแรง บิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้การออกตัวทำได้ดีแม้บรรทุกน้ำหนักเต็มพิกัด และช่วยให้การไต่ทางชันเป็นเรื่องง่าย ระบบส่งกำลังของ FAW J หก พี มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติแบบ เอ เอ็ม ที ซึ่งช่วยลดภาระของผู้ขับขี่เกียร์ถูกออกแบบ ให้ทนทานต่อแรงบิดสูงเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลช่วยประหยัดเชื้อเพลิง และลดการสึกหรอของชิ้นส่วนระบบคลัตช์มีความแข็งแรงรองรับการใช้งานหนัก ในระยะยาว ช่วงล่างของ FAW J หก พี ถูกออกแบบมาเพื่องานบรรทุก โดยเฉพาะโครงสร้างแชสซีเป็นเหล็กคุณภาพสูงแข็งแรงทนต่อแรงบิด และแรงกระแทกระบบกันสะเทือนมีทั้งแบบแหนบหลายชั้น และระบบถุงลมในบางรุ่น ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ลดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปยังห้องโดยสาร และช่วยปกป้องสินค้าไม่ให้เสียหายระหว่างการขนส่ง ระบบเบรกของ FAW J หก พี ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมาก มาพร้อมระบบเบรกอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงรองรับน้ำหนักบรรทุกจำนวนมาก มีระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกระบบ อี บี เอส ช่วยควบคุมแรงเบรกให้เหมาะสม ในแต่ละสถานการณ์และในบางรุ่นยังมีระบบเบรกเสริมเช่น Engine Brake หรือ Retarder ช่วยลดภาระของระบบเบรกหลักในการลงเขาหรือชะลอ ความเร็วในระยะยาว ด้านเทคโนโลยี FAW J หก พี ถือว่าไม่แพ้รถบรรทุกจากยุโรป ในหลาย ๆ ด้านมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น ระบบควบคุมความเร็วคงที่ระบบเตือน เมื่อมีความผิดปกติของรถระบบวิเคราะห์การขับขี่ เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และระบบติดตามรถสำหรับงานฟลีทรถขนส่งช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถบริหารจัดการรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกจุดเด่น FAW J หก พี มีพื้นที่เก็บของจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของบนหลังคาช่องเก็บของข้างประตูหรือใต้เตียงนอนระบบปรับอากาศทำงานได้ดีให้ความเย็นสม่ำเสมอแม้ ในสภาพอากาศร้อนระบบเครื่องเสียงรองรับการเชื่อมต่อหลากหลายช่วยให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่อเตียงนอนด้านหลังถูกออกแบบ ให้มีขนาดเหมาะสมสามารถพักผ่อนได้จริงลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ในด้านการดูแลรักษา FAW J หก พี ถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่ายอะไหล่หาง่าย ในหลายประเทศค่าใช้จ่าย ในการบำรุงรักษาถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ที่ได้รับเครื่องยนต์ และระบบต่างๆ ถูกออกแบบ ให้ทนทานใช้งานได้นานหากดูแลตามระยะจะช่วยยืดอายุการใช้งานและลดต้นทุนในระยะยาว สำหรับการใช้งานจริง FAW J หก พี เหมาะกับทั้งงานขนส่งทางไกลงานบรรทุกหนัก และงานที่ต้องการความต่อเนื่องรถรุ่นนี้สามารถทำงานได้ยาวนานหลายชั่วโมงต่อวันให้ความมั่นใจในเรื่องความทนทานและความปลอดภัย ผู้ขับขี่หลายคนให้ความเห็นว่ารถขับง่ายแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ การควบคุมทำได้ดีพวงมาลัยไม่หนักเกินไประบบต่างๆ ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการทำงาน โดยรวมแล้ว FAW J หก พี เป็นรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการและผู้ขับขี่ ด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีที่ทันสมัยความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าในการลงทุนหากคุณกำลังมองหา ถ้าบรรทุกสำหรับงานหนักที่สามารถใช้งานได้จริงในระยะยาว FAW J หก P ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนจะจบคลิปนี้ช่อง AVP Motors ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแนวรถบรรทุกรถหัวลาก และยานยนต์ เชิงพาณิชย์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง AVP Motors พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเราในครั้งต่อไปขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในวัด